ตกลงไปโดนอะไรมา มือก็ถลอก ก้นก็ช้ำไปหมด
ก๋วยเจ๋งขี่จักรยานเฉียว
ทีหลังก็หลบๆหน่อยละกันก๋วยเจ๋งมันชอบเล่นแรงๆก็รู้อยู่
มันไม่ได้เล่น มันแกล้ง
ทีหลังก็อย่าไปเล่นกับมัน
ก็บอกว่าไม่ได้เล่น อ๋อเดินอยู่เฉยๆก๋วยเจ๋งก็ขี่จักรยานมาเฉียว
โดนอะไรมา
ก๋วยเจ๋งมันชนล้ม
เล่นกันละสิ
ไม่ได้เล่น มารดน้ำอยู่เฉยๆมันก็มาชน
เพื่อนแค่หยอกนะ เป็นลูกผู้ชายมันต้องเข้มแข็ง จะร้องไห้ทำไม
แต่ก๋วยเจ๋งมันไม่ได้เล่นนะพ่อ มันแกล้งจริงๆ
พวกพี่ๆบอกว่าเวลาโดนแกล้งให้ไปบอกพ่อ พอผมบอกพ่อพ่อไม่เห็นฟังเลย
เด็กที่โดนแกล้งส่วนใหญ่หลายคนเป็นเด็กที่ปรับตัวช้าค่ะ เขาจะเป็นคนเงียบๆเฉยๆ เพื่อนน้อย ไม่ค่อยแทนใคร แล้วก็ไม่ค่อยมี skill ในการเอาตัวรอด เขาจะไม่ค่อยโกหก ไม่พริ้ว ไม่ตลก เรื่องบางเรื่องที่เราแซวกันแล้วเราตลก หลายเรื่องเป็นเรื่องที่จริงจังสำหรับเขา เพราะฉะนั้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องแค่นี้เอง เรื่องแค่นี้เองของคุณอาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดของลูกคุณก็ได้ค่ะ
เนี่ย น้องๆที่เขามาถ่ายรายการอ่ะเขาเพิ่งตัดต่อเสร็จ ดีนะพี่ เขาจิตแพทย์มาพูดประกอบด้วย พี่จำได้ไหม ปาวานเป็นแบบที่หมอพูดเลย